ในที่สุดวันนี้เราก็มาถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วครับ และแน่นอนว่าเราไม่พลาดที่จะอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายกับเหล่าดาราในประเทศไทยอย่างแน่นอน ซึ่งในวันนี้รายการ Ranking Poll by TVPOOL จะพาทุกท่านไปพบกับ 10 ดาราฉายาโดนตลอดกาลว่าจะมีใครกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ นายณภัทรใบเฟิร์นฉายาคู่รักล้นทะลุจอ นายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนกถือเป็นคู่รักในจอที่กลายมาเป็นคู่จิ้นทั้งละครและภาพยนตร์จนเหล่าแฟนคลับจิ้นกันมาหลายต่อหลายปีจนกระทั่งทั้งคู่กลายเป็นคู่จริงนอกจอมีซีนหวานให้ติดตามฟินกันไปตามๆกันครับอย่างลงรูปคู่สุดหวานใน Instagram ออกอีเวนต์ร่วมกันซึ่งในที่สุดแล้วจากวลีฮิตสิ้นสุดทางเพื่อนก็กลายเป็นคู่รักล้นทะลุจอไปในที่สุดครับ โตโน่ภาคินฉายานักบุญลอยโขงตามมาด้วยดาราหนุ่มอย่างโตโน่ภาคินเนื่องจากได้จัดกิจกรรมโครงการว่ายน้ำในแม่น้ำโขง1คนว่ายหลายคนให้เพื่อหารายได้มาบริจาคให้กับโรงพยาบาลไทยลาวซึ่งได้รับความสนใจจากหลายภาคส่วนและมียอดบริจาคเป็นจำนวนมากแต่การระดมทุนทำบุญครั้งนี้ก็มีทั้งกระแสบวกและกระแสลบแต่เหล่าแฟนคลับก็ยังคงให้กำลังใจในสิ่งที่เขาทำต่อไปเพราะการทำในสิ่งดีๆไม่ใช่เรื่องที่ผิดจึงเกิดเป็นฉายานักบุญลอยโขง อิงฟ้าวราหะฉายานางงามร้อยดราม่าณเวลานี้คงไม่มีใครไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอนครับนั่นก็คืออิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ที่มีกระแสดราม่ามาตั้งแต่ก่อนประกวดจนกระทั่งได้ตำแหน่งแล้วก็ตามก็ไม่ว่างเว้นที่จะมีข่าวออกมาให้เป็นประเด็นกันอยู่เสมอแต่อย่างไรก็ตามสาวอิงฟ้าก็จะมีเหล่าแฟนคลับคอยตาม support อยู่เรื่อยๆครับและผ่านเรื่องราวดราม่าอย่างไม่ยากเย็นนักจึงได้รับฉายานางงามร้อยดราม่าไปครองในที่สุดครับ พีพีกฤษฏ์บิวกิ้นพุทธิพงษ์ฉายาคู่จิ้นเต็มคาราเบลวกกลับมาพูดถึงเรื่องคู่จิ้นอย่างพีพีกฤษฏ์และก็บิวกิ้นพุทธิพงษ์กันบ้างนะครับซึ่งทั้งคู่ถือเป็นคู่ฮอตสายวายและเป็นคู่จิ้นที่ไม่เคยตกกระแสเลยก็ว่าได้แถมมีแฟนคลับตามเชียร์แบบเหนียวแน่นมาเต็มทุกพื้นที่ทุกอีเวนต์เนื่องจากฐานแฟนคลับที่มีมากล้นอย่างมืดฟ้ามัวดินจากลุคที่เข้ากันอย่างลงตัวของหนุ่มพีพีและบิวกิ้นทำให้เหล่าแฟนคลับเทให้หมดใจและตามเชียร์กันอย่างไม่ขาดสายเราเรียกได้เลยว่าคู่จิ้นเต็มคาราเบลอย่างแท้จริงครับ มิลลิดนุภาฉายาเหนียวมะม่วงอินเตอร์แน่นอนว่าพลาดไม่ได้กับสาวมิลลิดนุภานักร้องแรปเปอร์ไทยที่นำซอฟต์พาวเวอร์ข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปกินโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตระดับโลกอย่างโคเชล่า 2022 จนสร้างกระแสทำให้กลายเป็นไวรัลดันข้าวเหนียวมะม่วงให้ได้รับความสนใจขายดิบขายดีขึ้นมาทันทีหลังจากนั้นก็ทำยอดการขายข้าวเหนียวมะม่วงพุ่งไปจนประหลอดแตกทำให้กลายเป็นนางกวักแห่งวงการข้าวเหนียวมะม่วงและรับฉายาเหนียวม่วงอินเตอร์ไปครองครับ ณวัฒน์แอนจักรพงศ์ฉายาคู่กัดสะเทือนมง แน่นอนว่าขาดคู่นี้ไปไม่ได้ อย่างณวัฒน์อิสระไกรศีลแอนจักรพงศ์คนในวงการประกวดนางงาม เมื่อเจ้าพ่อมิสแกรนด์กับเจ้าแม่มิสยูนิเวิร์สต่างเปิดศึกแย่งชิงความเป็นหนึ่งในวงการนางงามระดับโลก ด้วยคารมคมหอกจากคำพูดคำจาของแต่ละฝ่าย อย่างกับรายการ Rap is Now และประเด็นที่เคยมีปัญหากันมาต่างเชื่อดเฉือนไม่มีใครยอมใครงานนี้ทำให้ทั้งคู่ได้รับฉายาคู่กัดสะเทือนมงไปครองครับ หนุ่มกรรชัย ฉายา พ่อบำบัดทุกข์หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นที่ทราบดีกันว่ารายการโหนกระแสทางช่อง 3 ได้มีหนุ่มกรรชัยรับหน้าที่พิธีกรเหมือนเป็นศูนย์ช่วยเหลือชาวบ้านทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องคดีความใหญ่โตเรื่องชาวบ้านสามีภรรยามีปัญหามักต้องมาเคลียร์และพร้อมช่วยเหลือในรายการนี้และแม้กระทั่งเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวของน้องๆนักแสดงในวงการบันเทิงก็ยังรับหน้าที่เป็นพ่อสื่อให้อีกตำแหน่งเป็นเหมือนพ่อที่คอยรับฟังความทุกข์จากลูกๆจนได้รับฉายาว่าพ่อบำบัดทุกข์ไปอย่างไม่ต้องสงสัยครับ และนี่คือ 7 ดาราฉายาโดนตลอดกาลของเราในวันนี้ถูกใจทุกคนแค่ไหนขาดไปคนไหนทีมงานก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับหากตอนหน้าอยากให้เราทำเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ทีมงานจะรับเรื่องที่น่าสนใจมาจัดอันดับให้อย่างแน่นอนส่วนใครไม่อยากพลาดประเด็นสำคัญก็ติดตามได้ที่ Ranking Poll by TVPOOL ทุกวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกาหรือชมย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube TVPOOL ครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ